ทุกคนเชื่อไหมว่าครูเริ่มต้นจากการไปเรียน เอ็น แอล พี เขาให้เราเคลียร์จิตเขาให้เรารู้สึกแต่เราทำไม่ได้หรอกเขาให้รู้สึกว่าเรารวยเขาให้เรารู้สึกว่าเป็นคนร้อยล้านพันล้านเขาให้เรารู้สึกว่าเราอะค่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีเรารู้สึกไม่ได้เพราะความจริงมันตรงข้ามทุกคน เขาถึงให้เราเคลียร์ออกไปเราจึงไม่เห็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับเรา มันต้องเคลียร์ออกเหมือนเราอะว่างเปล่าหลังจากนั้นทุกคนฟังให้ดีเข้าสู่เคล็ดลับเลยนะคะ นะคะกระดาษลูกฟูกสีแดงทุกคนกระดาษลูกฟูกสีแดงอีกกระดาษลูกฟูกหลักสิบ หลักสิบไปซื้อมาแล้วก็ทุกคน ไม่ต้องไปซื้อกระดาษมาติด ไม่ต้องไปซื้อกระดงกระดาษกาวไอ้ที่ติดแล้วชอบหลุดอะไม่ต้องทุกคนซื้อปากกาเมจิกเลยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเลยไม่ต้องใช้สีดำสีน้ำเงิน แล้วมาเคลียร์ตัวเอง ลองมาดูกันซิว่าสิ่งที่ครูสอนคุณน่ะ คุณอย่าตั้งเป้าภายในปีหนึ่งเชื่อครูหนึ่งปีคือกดดันห้าปีคือมีความเป็นไปได้สูงแต่สิบปีเป็นไปได้ทั้งหมด เพราะครูได้มาหมดแล้วสองกระดานเรามาลองกระดานที่สามไปพร้อมกันนะเออ ทุกคนเชื่อไหมกระดานที่สามซื้อมาแล้วแต่ไม่รู้อยากได้อะไร ครูอยากให้คุณมี moment แบบเนี้ย ครูอยากให้คุณได้ moment แบบครูจังเลยอะ ไม่รู้จะเขียนอะไรเพราะครูได้หมดแล้วสองกระดานแต่กระดานที่สามจะเขียนเรื่องสุขภาพและการอยู่กันอย่างแบบเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยทุกคนตราบนานเท่านานนะคะนี่คือสิ่งที่ครูปรารถนาแล้วทีนี้ วิธีการเอากระดาษลูกฟูกมา ซื้อปากกาเคมีหนึ่งแท่งสีน้ำเงินนะคะแล้วทุกคนฟังให้ดีเขียนเลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ทุกคนฟังนะห้ามเขียนว่าอยากหมดหนี้เด็ดขาด คุณเขียนไปเลยข้อหนึ่งเรื่องเงินจำไว้ให้ดี คุณเขียนเลยค่ะว่า ภายในห้าปีนะคะหรือภายในหนึ่งปีเอาที่คุณคิดว่า มันเป็นไปได้นะมันจะมาจากไหนช่างมันเถอะแต่มันเป็นไปได้แบบนี้ค่ะ ภายในหนึ่งปีหรือห้าปีเขียนให้ชัดไปเลยนะคะคุณขอมีเงินเจ็ดหลักแบบง่ายๆสบายๆคำว่าง่ายๆสบายๆจงบังเกิดมีแก่ทุกคนนะคะแต่ถ้าคุณเขียนว่า ข้อหนึ่งฉันจะฉันจะมีเงินเจ็ดหลักภายในห้าปีโคตรลำบากโคตรเหนื่อย โคตรแบบว่าตัวตายแบบตัวก็จะตายอ่ะจะได้เปล่าว่าแบบนั้นอย่าทำนะคะต้องเขียนว่าง่ายๆสบายๆตลอดนะคะเขียนเลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะให้เอารูปเงินนะคะที่ในมือถือปริ้นออกมาเลยปริ้นออกมาไปหาที่ปริ้นให้เหมือนของจริงเลยปริ้นสีแผ่นละไม่กี่บาทปริ้นรูปเงินเลยทุกคนแปะติดเลย แปะติดเลยนะคะได้แล้วเรื่องเงินนะคะง่ายๆสบายๆลองกันค่ะทุกคนแล้วไม่ต้องเขียนนะว่าฉันจะขอขายออนไลน์ให้ได้เจ็ดหลักกลายเป็นว่าแทนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยไม่ถูกเลย ไปได้ออนไลน์ก็โอเคนะแต่จะดีกว่าไหมที่ได้ทุกทิศทางนะคะที่ได้ทุกทิศทางไม่ต้องระบุเลยว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่วันนั้นหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกว่าโอ้อย่าไปขอเลยโยมเอ้ยรางวัลที่หนึ่งนะมันต้องต่อคิวนานนะคะเพราะฉะนั้น get แล้วนะ get แล้วนะเราเขียนของเงินไปเลยทุกคนฉันมีเงินไหลเข้าเจ็ดหลักภายในหนึ่งปีแบบง่ายๆสบายๆ แล้วเอารูปเงินมาติดข้อสองสุขภาพ ฉันและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วเอารูปเราและครอบครัวเราทั้งหมดที่ถ่ายกันแล้วอ้าอย่างเงี้ยค่ะ oh my god อย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นครอบครัวใครก็ได้ที่คุณเห็นแล้วแบบเป็นครอบครัวฝรั่งที่เขาถ่ายรูปแล้วคุณดูแล้ว happy ที่คุณอยากให้ครอบครัวคุณเป็นแบบนั้นที่คุณอยากให้ครอบครัวคุณน่ะไปนั่งสังสรรค์กันอยู่ที่ยุโรปไปนั่งจิบไวน์อยู่ยุโรปแล้วคุณเห็นครอบครัวนั้นแล้วคุณชอบเอามาแปะ นะคะเอามาแปะแล้วคุณจะได้แบบนั้นเพราะบางครั้งไม่ต้องเอารูปตัวเองเพราะบางครั้งรูปตัวเองเนี่ยมันสร้างภาพนะคะ กูก็ยิ้มไปกันแหละแต่ข้างในกูร้องไห้อย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันรู้ทันกันกายใจมันรู้ทันกันอย่าไปเอารูปตัวเองสามรูปที่คุณอยากได้รถบ้านกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรก็ได้ทุกคนหรือรูปอันนี้อันนี้เป็นรูปสิ่งที่คุณต้องการก่อนนะรถแปะไปเลยคันละสิบล้านที่คุณคิดว่าคุณใช้แล้วคุณฟินบ้านฉันฉันในฝันฉันอยากได้บ้านแบบนี้ฉันอยากได้บ้านทรงยุโรปฉันอยากได้บ้านทรงแบบนี้ฉันอยากได้บ้านแบบนี้แบบนี้นี้ไปหามาแล้วเอามาแปะบ้านรถกระเป๋าแบรนด์เนม มีทำไมกระเป๋าแบรนด์เนมอย่าไปติดนะใครที่รู้สึกใจเบ๊ะอย่าเอาสิ่งนั้นไปติด โอ๊ย อย่างเงี้ยเคยเห็นเขามีกระเป๋าแล้วอย่างเงี้ยอย่าเอาไปติดนะคะไม่ได้หรอกเพราะว่าปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่ได้ติดแล้วนะคะแต่ถ้าอยากได้จริงๆว้าอยากได้แบรนด์เนมใบละสิบล้านอยากได้รถคันละสิบยี่สิบล้านแปะเลยทุกคนเพราะมันอยากได้จริงแปะเลยอยากได้บ้านทรงนี้แบบนี้ปริ้นออกมาปริ้นออกมาแปะนะคะแล้วเขียนต้องเขียนประกอบการแปะนะคะแล้วต้องมีเวลาบอกด้วยนะภายในเข้าใจนะคะไม่ต้องเขียนวันที่ก็ได้ค่ะแต่จริงๆเวลาเราไปเรียนเขาให้เขียนวันเดือนปีเลยนะแต่ครูไม่เขียนเพราะครูไม่ชอบกดดันตัวเองแต่ใครอยากเขียนก็เขียนแต่ครูไม่เขียน ครูจะเขียนแค่ว่าภายในห้าปีภายในหนึ่งปีแบบนี้ค่ะเพราะครูไม่ชอบกดดันตัวเอง เสร็จแล้วค่ะเราก็แปะสิ่งที่เราอยากได้บ้านรถกระเป๋าอ่าใครอยากได้อะไรที่นอกเหนือจากของที่อยากได้เขียนไปเลยต่อไปอันที่สี่ สิ่งที่คุณอยากไปสถานที่ที่คุณอยากไปมาก นะคะสี่นะจดไว้นะสี่ที่ที่คุณอยากไปยุโรปอยากครูอยากไปไหนได้ไปหมดแล้วทุกคนยังเหลือมันดิฟอันเดียวที่ยังไม่ได้ไปอันนี้พูดเรื่องจริงกระดานสองกระดานสองเหลือมันดิฟที่ยังไม่ได้ไปที่เหลือเขียนหมดแล้วเดี๋ยวกระดานสามจะเขียนว่าไปยุโรปนะคะเพราะจริงๆอ่ะทุกคนเอาพูดจริงๆนะส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่อยากไปแต่ตัวแทนเยอะทีมงานเยอะอยู่ยุโรปอยู่เยอรมันอยู่อังกฤษอยู่ไหนก็เลยจะต้องไปไปแบบใจสบายด้วยนะไม่ได้ไปแบบฝืนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนเมื่ออคุณ search แล้วเอามาแปะแล้วเขียนเลยว่าคุณต้องได้ไปภายในหนึ่งปีฉันฉันไปที่นี่แน่นอนแบบง่ายๆสบายๆภายในหนึ่งปีนี้ภายในห้าปีนี้แบบนี้ค่ะแล้วอีกข้อหนึ่งอันสุดท้ายข้อห้าสังคม สังคมสังคมรวมไปถึงสามีใครที่ยังไม่มีสามีอยากมีสามีทุกคนไป search เลยชอบสามีหล่อแบบไหนรวยแบบไหนนิสัยดีแบบไหนเอ่อที่คุณรู้ว่าคนนี้มันโคตรๆเลยอะนะคะถึงแม้คุณไม่รู้รากเหง้าเขาแต่คุณรู้แค่เป็นน้ำจิ้มว่าเขาหล่อเขาดีเขารวยเขาปังอะไรเงี้ยเอารูปเขามาติดนะคะอยากได้สามีที่เขียนด้วยนะรายละเอียด ฉันไม่ใช่อยากค่ะถ้าอยากก็อยากไปเรื่อยๆตลอดชีวิตฉันได้สามีที่ หล่อรวยเก่งดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักครอบครัวรักพ่อแม่รักเมียรักลูกอ่าเป็นคนดีหาเงินเก่งเก็บเงินได้รักษาเงินได้รักษาทรัพย์ได้เขียนไปเลยรายละเอียดของสามีที่อยากได้นี่เรียกว่าสังคมสองเพื่อนทุกคนฟังให้ดีฉันต้องการเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรฉันต้องการเพื่อนที่ เราคุยกันเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องฉันต้องการเพื่อนที่จริงใจกับฉันฉันต้องการเพื่อนที่เป็น ทุกคนอะไรที่คุณอยากได้เพื่อนดีๆเขียนไปเลยแล้วเอารูป เพื่อนที่มีเป็นเป็นคนที่เป็นสิบคนอะไรมาติดสมมติอยากได้เพื่อนดีๆแค่ห้าคนเอาเอาคนที่ยิ้มยิ้มแต่ไม่ต้องเอาเพื่อนจริงๆนะ รูปคนที่ยิ้มคุยกันแล้วเฮฮาห้าคนมาติดแบบนี้ค่ะหรือเพื่อนที่พากันนั่งสมาธิเอารูปของคนนั่งสมาธิห้าคนสิบคนมาติดอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับสังคมในหน้าที่การงานของคุณขอให้คุณได้เจอผู้บริหารดีให้เจอเจ้าของดีให้เจอเจ้าของบริษัทดีเพื่อนร่วมงานที่ดีมาเกื้อหนุนคุณอยากให้เจ้าของบริษัทผู้บริหารหรือว่าเพื่อนร่วมงานขอให้เขาอะมาเกื้อหนุนเราขอให้เขาอะเมตตาเราขอให้เขาอะมาเป็นเพื่อนแท้ของเราขอให้นี่คือสังคมข้อที่ห้าเพราะฉะนั้นข้อที่ห้าคุณอยากได้อะไรเขียนแล้วเอามาแปะติดนี่คือเทคนิคที่ครูเอามาบอกคุณห้าข้อนี้ให้คุณไปเขียนแล้วไปติดแล้วเรามาดูกันค่ะทุกคนว่าสิ่งที่เราติดแค่ห้าสิ่งนี้ ภายในห้าปี ครูมั่นใจว่าห้าปีได้ครบหมด แต่ถ้าสิบปีนะไม่ต้องพูดถึงเลยครูเนี่ยค่ะทำมาโอ้น่าจะประมาณสิบปีได้นะคะ บอกเลยว่าได้ครบแล้วยังไม่ได้แค่มันดิฟที่เดียวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนนี่แหละสิ่งที่ครูเอามาให้คุณเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ได้เป็นเรื่องบังคับเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเป็นเรื่องที่ก็ลองทำไม่เสียหายจากผู้หญิงที่ติดติดลบจากผู้หญิงที่ป่วยจากผู้หญิงที่มองโลกลบมาก แต่ครูเปลี่ยนได้ แล้วคุณจะเปลี่ยนไม่ได้เชียวเหรอ ครูเนี่ย เปลี่ยนได้คนหนึ่งครูจึงคิดคำคำหนึ่งขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตตัวเองคือคำว่า หนึ่งคนผ่าน ล้านคนเปลี่ยนค่ะทุกคน หนึ่งคนผ่านล้านคนเปลี่ยน ครูผ่านคนเดียว ผ่านแล้วเนี่ยความคิดผ่าน ภายนอกภายในผ่าน เราเราผ่านคนเดียว เราทำได้ อีกล้านคนต้องทำได้ทุกคนเพราะเราเอามาบอกฟรีเราเอามาให้ฟรีเราไม่กักเราให้หมดอยู่ที่บุญวาสนาแล้วแหละว่าคนคนนั้นจะตั้งใจไหมจะเอาจริงไหมจะเชื่อไหมแค่นั้นเองทุกคน